สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสนะ วันนี้ อยู่กับ City นะครับ gm6 นะ จะมาติดกล้องนะครับ กล้องบันทึกหน้าหลังกล้องเดี๋ยวเราจะติดไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะเราแกะกล้องมาแล้วเราเอากล้องมาลองก่อนนะ เนี่ยครับกล้องตัวที่เราจะติดกัน เนี่ยครับกล้องอยู่นี่นะ ลืมแกะฟิล์มเนี่ยนะครับบางทีก็ มีลืมแกะฟิล์มกันบ้างนะ แล้วก็ ขานี่ขามันใหญ่ๆหน่อย มันก็จะใส่ยึดแน่นหน่อย ขานี่ก็อย่าลืมแกะพลาสติกออกนะครับ ผมเจอ มีคอมเมนต์เข้ามาถามนะพี่ทำไมจุ๊บมันติดไม่ค่อยอยู่นะครับ ไม่ได้แกะพลาสติกนี้ออกนะ มันก็เลยจุ๊บไม่อยู่ กล้องใส่ครับ โอเคนะ นี่นะ แล้วก็เอาเมมมาใส่ก่อนที่เราจะไปยึดนะ ผมไปเอาเมมแบบหนึ่งเมื่อกี้ผมถือมาแล้วลืมหยิบเข้ามา เมมนะครับนี่ช่องใส่เมมอยู่ด้านล่าง โอเค เรียบร้อยทีนี้เราก็เอามาจุ๊บกับด้านบนครับนะ กล้องแล้วก็จุ๊บเข้าไป เหมือนมีรอยอยู่เลยเหมือนมีรอยของเก่า จุ๊บมันใหญ่นะมันก็จะแน่น เสร็จแล้วแล้วก็ ร้อยสายครับ ก่อนร้อยสายเนี่ย แนะนำว่า ให้ลองก่อนนะครับก่อนที่จะเดินสายแล้วเอาไอ้ตัวปลั๊กเนี่ยเอามาลองก่อนนะ เสียบที่สูบบุหรี่ด้านล่างนะแล้วก็เอาสายเสียบ แล้วก็ปลั๊กกล้องเนี่ยเสียบเข้าไปด้วย เสียบเข้าไปก่อน อ่ะลองครับ ไฟจ่ายละ นะ กล้องติดละ เนี่ยพอติดครั้งแรกเนี่ยมันจะ พอเราติดกล้องขึ้นมาครั้งแรกมันจะให้เรายืนยันเลยว่า ให้เรา format card เห็นไหมครับแล้วก็กดโอเคทีนึง เขาก็จะ format card เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วทีนี้กล้องสังเกตดูใช้ได้ละอันนี้กล้องหน้า นะอันนี้กล้องหน้าอันนี้กล้องหลังนะใช้ได้ละทีนี้เราก็ดับกุญแจครับแล้วเราทำการเดินสายกัน กล้องนะครับถอดออกก่อน นะแล้วก็ สายนี้ก็แกะออก สายกล้องเนี่ยผมจะม้วนมาด้านหน้าเห็นไหมผมจะม้วนมาอย่างนี้แล้วผมก็จะม้วนกับขากระจกหนึ่งรอบ กันเวลาที่มันหล่นนะครับเผื่อกล้องมันหล่น เผื่อกล้องมันแบบไม่อยู่แล้วมันหล่นเนี่ยมันจะได้มี สายไฟเนี่ยรั้งให้กล้องมันตกลงไปกระแทกนะครับเนี่ย มัดไว้กับขากระจกหนึ่งรอบก่อนแล้วก็ ยัดเข้าข้างบนครับ นะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ จัดให้มันสวยๆนะครับยัดเข้าไปสวยๆถ้าสายมันแตกเราก็ไอ้นี่หน่อย หา cable tie ยัดหา cable tie รัดหน่อยนะครับ นี่นะ เข้ามาถึงนี้ โอเค ถึงขอบแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ นะ ดึง ยางขอบประตูออก ดึงเสาออกเสาดึงนี้ได้เลยเอานิ้วโป้งจับตรงนี้เอานิ้วชี้ จับเข้าไปนี้แล้วดึงนี้ หลุดแล้วเห็นนะ พอดึงออกมาได้อย่างเงี้ย แล้วก็เอาสายไฟเนี่ยยัดเข้ามาในนี้ แล้วก็ยัดเข้ามาในขอบกระจกเหมือนเดิมนะ แล้วก็อ้อมมาทางนี้ ตบเข้าไปครับ นะ สายไฟ มีสองเส้น สายปลั๊กลงข้างล่างสายกล้องไปข้างหลังนะครับ นี่ ไม่มีสายอะไรอยู่เนี่ย น่าจะมีสายอะไรเดินอยู่อีกอันหนึ่งนะไม่เห็นนะ ไม่เป็นไร โอเคอย่างนี้ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็ กดยางขอบประตูเข้าไปนิดนึงก่อนนะครับกดเข้าไปก่อน อันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ปล่อยไว้ให้มันหนีบข้างๆก่อนแล้วก็ อันนี้ก็เดินลงไปครับ
พอเรา เดินด้านข้างเสร็จนะครับ เราไล่สายขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ ตรงกกเสาเราก็ดันเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ข้างหลังเนี่ยไอ้ Honda City เนี่ยสามารถแปะกาวได้นะครับ ไม่ต้องติดกับกุก็ได้นะ ก็แปะกาวทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกล้องมันจะไม่อยู่นะ ทีนี้เราก็เอาสายของกล้องเนี่ยครับเสียบแล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยนะ มีคำถามถามมาว่าสายสีแดงเอาไว้ตรงไหน ตัดทิ้งก็ได้นะครับ ตัดให้มันเหลือที่ให้ต่อนิดนึงนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ตัดนะ ผมก็จะยัดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เอาให้มันเข้าไปอยู่ด้วยกันนะ สายไฟเนี่ยเรายัดไว้ข้างเบาะเหมือนกับ Civic FB เลยนะครับ คล้ายๆกันนะ Honda Toyota ก็ได้ครับ ยัดไว้ข้างเบาะได้นะ เขาจะมีที่ให้อยู่นะครับ ตอนนี้เราพามาดูวิธีการเก็บสายไฟด้านหน้ากันนะครับ ก็ ปลั๊กที่จุดบุหรี่นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะ ข้างๆเขาเนี่ยเขาจะมีที่ให้เราสามารถร้อยสายเข้าไปได้นะครับ ลองดูนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านล่างนะครับ ว่าเข้าทางไหนนะ เนี่ยครับเห็นไหมพอเราร้อยสายลงมาตามพลาสติกด้านข้างบนเห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาตรงนี้ได้อยู่นะ เห็นไหมนี่ตามที่ผมชี้นี่ ข้างซ้ายเราเอายัดเข้าไปตรงข้างขาได้เลยนะครับเห็นไหม พอยัดเข้าไปเสร็จแล้ว แล้วก็เหน็บไว้กับพรมด้านล่างนะครับเอาพรมด้านล่างเนี่ยดึงขึ้นมาแล้วก็ยัดเข้าไปนะ พยายามยัดเข้าไปตรงพรมด้านล่างได้อยู่นะครับ คือถ้าเราเก็บด้านบนเนี่ยเราก็ต้องเอา cable tie มารัดนะแล้วรู้สึกมันจะไม่มีสายไฟด้วยนะเนี่ยเราเดินตามพรมเข้าไปได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยครับ อย่างที่ผมทำเนี่ย
ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมาทำการตั้งค่ากล้องนะ โอ้โหฟิล์มหลังสีชานะกล้องแห้งสีชาเลย อันนี้เดี๋ยวทำเป็นการติดตั้งค่ากล้องนะ ให้สตาร์ทรถก่อนนะครับเห็นไหม สตาร์ทรถก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราตั้งค่าไปแล้วแล้วเดี๋ยวเราไม่ได้สตาร์ทรถไปเดี๋ยวพอสตาร์ทปุ๊บกล้องที่มันเพิ่งติดตั้งใหม่เนี่ยแบตมันไม่มีนะครับ เดี๋ยวมันก็จะลืมค่านะ โอเค ตอนนี้กล้องบันทึกอยู่นะครับ เห็นไหมเป็น สีแดงๆกระพริบอยู่ แล้วก็นาฬิกาเดินแปลว่ากล้องบันทึกอยู่ให้กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการหยุดบันทึกกล้องนะ แล้วกดเมนู ครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นการตั้งค่าของ ขนาดของฟิล์มของอะไรเงี้ย ใช้คำว่าอะไรดี เป็นการตั้งค่าของตัวภาพ กดอีกทีนึงจะเป็นการตั้งค่าของตัวกล้องนะครับ กดลงมาเลือกที่ เวลาและวันที่เห็นไหมครับ กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ ปีนี้ 2022 นะ เดือน 4 วันที่ 20 นะครับ ตอนนี้ 11 โมง 16 นาทีนะครับ เรียบร้อย กดเมนูออกนะครับ แล้วก็ format card อยู่ด้านล่างนะ ไม่ต้อง format ก็ได้ อันนี้ไว้เผื่อเวลามันเต็มนะครับ เราค่อย format นะ format card อยู่นี่ ถ้าจะ format ให้กดโอเคก็เป็นหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดลง แล้วกดโอเคเพื่อยืนยันนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการ format card แล้ว ควรจะ format สัก 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้กดเมนูออกมาหน้านอก เสร็จแล้วเราก็กดโอเคอีกทีหนึ่งทำการบันทึกแค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยสำหรับกล้องการติดกล้องบันทึกนะครับ บนรถ Honda City GM6 นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ